สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ก็ช่วงเย็นเนาะ พาเพื่อนๆมาดู เมลอน สายพันธุ์ไข่ทองคำนะครับของสวนลดาฟาร์มสอยดาวนะครับซึ่ง ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ ลูกก็น่าจะอยู่ประมาณโลสองโลสาม โลห้ามีนะครับ นะครับ ก็เริ่มเหลืองอลามแล้วครับ เหลืองเป็นสีทองนะครับเมลอนสีทอง อายุ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ รุ่นแรกนะครับ ก็ยังไม่ได้ เทส ความหวานนะครับรออีก อีกให้มันอายุประมาณ สามสิบห้า วันนะครับจะเริ่มเทส เทสเทสหวานนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ชอบทานหรือ ลูกค้าท่านใดที่ที่สนใจนะครับก็คอมเมนต์จองไว้ได้นะครับซึ่ง หากเป็นลูกค้าใหม่ก็จะมีค่าจองนิดนึงนะครับลูกค้าเก่าก็ไม่ต้องมีค่าจองนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้